กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับ Syni Verse เจ้าเก่านะครับ วันนี้ที่ทำคลิปนะครับ เนื่องจากโอกาสพิเศษมากๆเลยครับ เพราะว่าเพจ Syni Verse นะครับ มีผู้ติดตามถึง หนึ่งพัน คนแล้ว โอ้โห ดีใจมากๆเลยนะ ไม่นึกว่าจะถึงจุดนี้ได้นะฮะ ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลย และเหตุผลสำคัญเลยก็คือนะครับ ลูกเพจ request มาครับ request ตัวนี้กันมาอย่างยาวนานและจำนวนมากมากๆก่อนที่เซิร์ฟไทยจะเปิดนะครับ ทุกคนน่าจะเดากันได้นะฮะ แต่ถ้าเกิดเดาไม่ได้นะ ผมจะเปิดภาพนี้ให้ดูครับ ภาพนี้นะคือภาพตารางของกาชาพิเศษจากตู้สีดำนะฮะ ที่อิงจากไทม์ไลน์จริงๆเลยนะครับ
Wow.
ตั้งแต่เลขหนึ่งถึงเลขสิบสองนะครับ ทุกคนนะน่าจะเดาได้อยู่แล้วแหละ อ่าสำหรับทุกคนที่เดาไม่ได้นะ ผมก็จะเฉลยให้ครับนั่นคือตัวที่สี่นะครับผมเมทัลไนท์ของเรานั่นเอง
Okay.
ดีใจด้วยนะที่ request มาสำเร็จสักทีนะ ผมก็ถือโอกาสได้ทำแล้วนะฮะ แล้วก็สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะฮะว่าไปเอารูปนี้มาจากไหน ผมเอามาจากเพจ Syni Verse ครับ ใครยังไม่ได้ติดตามนะ ไปติดตามด้วยนะครับผม
Okay.
สำหรับประวัติของเมทัลไนท์นะครับ หรือโบฟอนนะครับ S Class อันดับที่เจ็ดนะครับ เขานะครับปรากฏตัวในมังงะครั้งแรก คือตอนที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เพื่อช่วยในการหยุดยั้งอุกกาบาตยักษ์ที่กำลังพุ่งชนโลกครับ ที่ร่วมมือกับจีนอสคุงนั่นเอง แต่จริงๆเหตุผลของเขานั่นคือมาทดสอบของเล่นใหม่ของเขานะก็คือพิซไซนั่นเองนะฮะ และหลังจากที่พี่แกยิงไปนะฮะ แกก็เหมือนว่าไม่สำเร็จนะ แกก็หายตัวไปทันทีเลย ปล่อยให้เจนอสคุงนะเผชิญหน้ากับชะตากรรมนะครับ แต่เมื่อเจนอสคุงนะถึงคับขันนะฮะ พี่โล้นของเราหรือไซตามะของเรานะฮะ ก็ออกมาจากการกับอุกกาบาตได้สำเร็จครับ เมทัลไนท์จึงได้ผลงานความดีความชอบนะฮะไปด้วย จึงได้เลื่อนจาก S Class อันดับที่เจ็ดนะฮะ เป็นอันดับที่หกในปัจจุบันนั่นเองนะครับผม และจากอีเวนต์อุกกาบาตนะฮะ เขาก็ได้ปรากฏตัวอีกครั้งนะฮะ ในอีเวนต์ที่ว่ามาช่วยปราบตะขาบอาวุโสนะฮะ กับกระบองเหล็กครับ แต่หลังจากนั้นนะฮะ เมทัลไนท์ของเราก็ได้เกาะติดตะขาบอาวุโสไปด้วย แล้วก็ได้หายตัวไปนะผม พบอีกทีก็คือเป็นซากไปแล้วนะฮะ แต่ทั้งนี้นะฮะนะผม เขาก็ไม่ได้อ่อนแอนะฮะ เพราะว่าตะขาบอาวุโสนี่ก็คือระดับมังกรเลยทีเดียวเอาละฮะ เรามาเข้าสู่ตัวเกมกันดีกว่านะครับผม skill แรกนะครับผมของเมทัลไนท์ของเรานะครับ คือ skill ที่หนึ่งนะครับ Micro Missile สามารถสร้าง damage หนึ่งครั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูหนึ่งตัวในแถวหน้าและยิ่ง up level นะครับผมมากเท่าไหร่นะครับ พลังโจมตีพลังทำลายก็จะยิ่งรุนแรงมากเท่านั้นนะครับ ยังไม่พอเมื่อเมทัลไนท์นะครับ โจมตีเสร็จจะมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้ศัตรูนะครับผมติดสถานะเผาไหม้สอง turn ด้วย damage ที่ได้รับนะครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ turn ด้วยครับ อ่านะฮะ ตอนนี้ผมก็จะลองทดสอบดูนะครับ ว่าถ้าเกิดยิงไปเนี่ย มันจะเป็นอะไรหรือเปล่า อือหือสรุปยิงแล้วก็อุกกาบาตตกนะผม ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว ลองสู้อีกครั้งดูนะ อ่า skill ที่สองนะครับผม ยิงขีเป็นอาวุธนะครับ สร้าง damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แก่ศัตรูทั้งหมด ห้า ครั้งนะครับ และยิ่ง up level นะก็จะยิ่งยิงรุนแรงขึ้นและมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะทำให้เป้าหมายติดสถานะได้รับ damage เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn ด้วยครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ยังมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้เป้าหมายติดสถานะเผาไหม้อีก สอง turn โอ้โห เผาไหม้กันกระจายเลยครับ ใครที่สร้างทีมเผาไหม้นะฮะ ก็ ผมคิดว่าสุดๆเลยครับตัวนี้ และทำให้ได้รับ damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ turn ด้วยครับผม passive skill ของเมทัลไนท์นะครับผมควบคุมจักรกลครับศัตรูที่ได้รับ damage นะครับผมจะทำให้ ฮีโร่ของเรานะครับได้รับ damage สะสมเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ และศัตรูที่ได้รับสถานะเผาไหม้นะครับผม จะทำให้อ่อนแอลง หนึ่ง turn ครับผมทำให้พลังโจมตีลดลงด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ และเพิ่ม เอช พี แก่ตนเอง หรือคือเมทัลไนท์นะครับตลอดจนการต่อสู้จบนั่นเองครับผม โอ้โห ถือว่าทั้งยิงหมู่แล้วก็ทั้งเผาไหม้ไปในตัวนะครับผมถือว่าเป็นตัวที่โคตรเท่แล้วก็ skill ยิงหมู่นี่ เด็ดมากๆนะครับผมใครที่อยากสะสมนะครับ ลองดูได้นะฮะ อ่าละสำหรับ ต่อไปนะครับผมคือสิ่งที่ทุกคนรอคอยนะครับ นั่นก็คือ item นั่นเองนะครับผมทุกคนน่าจะเดากันได้อยู่แล้วนะครับ item นะครับผมก็ใส่เป็น อุปกรณ์รูปหมวกของ อี ไอ อันนะครับผม เมื่อโดนโจมตีนะครับ เป้าหมายที่มากกว่า สาม ตัวขึ้นไปนะผมจะเพิ่ม damage พิเศษเลย สิบเปอร์เซ็นต์ และเป้าหมายที่เราเลือกนะฮะก็ได้รับ damage เป็น สอง เท่าด้วย โอ้โห ยิงแรงอยู่แล้วได้ของไปยิงแรงเข้าไปอีกนะฮะ อ่าละฮะสำหรับ part นี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมชอบกันหรือเปล่า ถ้าเกิดชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ผมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจดีๆ ให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับผมและหากใครนะฮะยังไม่ได้ไปดูคลิปเก่าๆก็อย่าลืมไปดูกันนะฮะมีคลิปเป็นรีวิว เอส อาร์ ของ Genos เวอร์ชันสองนะฮะที่ระเบิดตัวเองได้ด้วย โอ้โหสุดยอดมากๆแล้วก็เป็นคลิปสอนสมัครเซิร์ฟจีนแบบย่อนะผมภายในสองนาที